เช้าวันนี้ 9 ธันวาคม 68 นะครับ ไทยและกัมพูชายังคงปะทะกันอย่างดุเดือดครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคที่ 2 ภาคที่ 1 รวมถึงพื้นที่กองทัพเรือจังหวัดตราดด้วยครับ ซึ่งเป้าหมายของไทยเราก็คือทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนาน สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามต่อไทยเรา รวมถึงไทยเราจะต้องนำพื้นที่อธิปไตยของไทยคืนมาให้ครบทั้งหมดนะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้ 9 ธันวาคม โฆษกกองทัพเรือพลเรือตรีปาลัดก็ได้ชี้แจง ถึงสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดตราดครับ บริเวณบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองตราด ซึ่งปรากฏชัดเจนจากภาพถ่ายทางอากาศล่าสุด ว่ามีกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการ อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอีก ภายหลังจากที่บ้านสามหลัง ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรและฐานที่มั่นของฝ่ายทหารกัมพูชา ได้ถูกรื้อทำลาย รวมทั้งทหารกัมพูชาได้ถอนกำลังไปแล้ว อย่างไรก็ตาม กองกำลังทหารกัมพูชาได้ย้อนกลับมารุกล้ำอธิปไตยไทยเราอีกครับ รวมทั้งมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่ กรณีนี้ฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามหลักสากล จากเบาไปหาหนัก ทั้งการประสานแจ้งเตือน และการเจรจากับฝ่ายกัมพูชาในทุกระดับเลยนะครับ เพื่อให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ของฝ่ายไทยโดยเร็ว อย่างไรก็ตามแม้ฝ่ายไทยจะใช้ความอดกลั้น และดำเนินการเจรจามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากกำลังทหารกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากดินแดนของไทยแล้ว ยังมีการเสริมกำลังเพิ่มเติม เช่น ชุดรบพิเศษ พลซุ่มยิง จรวดหลายลำกล้อง รวมถึงปรับปรุงฐานที่มั่นครับ ให้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกทางยุทธวิธี ในลักษณะที่กระทบต่ออธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน เช่น การขุดคูเลต การติดตั้งอาวุธหนัก และการใช้อากาศยานไร้คนขับ เข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ และที่ตั้งทางการทหารของฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกองทัพเรือพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นท่าทีที่แสดงถึงการคุกคามต่ออธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนครับ ดังนั้นครับ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ และความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ กองทัพเรือและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง จึงจำเป็นต้องใช้ปฏิบัติการทางทหาร เพื่อขับไล่กำลังทหารกัมพูชา ออกจากดินแดนอธิปไตยของไทย ตามหลักการป้องกันตนเองสากลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยยังคงยึดมั่นในหลักการใช้กำลังตามความจำเป็นแล้วก็ได้สัดส่วน เพื่อควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในวงจำกัด และหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจจะลุกลามได้นะครับ ดังนั้นสรุปภาพรวมณเวลานี้นะครับ ทางกองทัพเรือก็จะยึดพื้นที่บริเวณจังหวัดตราดที่กัมพูชาเคยลุกล้ำเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ ขณะที่พื้นที่ของภาคที่ 1 ก็คือจังหวัดสระแก้ว บ้านหนองหญ้าแก้วณเวลานี้ก็มีคำยืนยัน ว่าเราก็สามารถยึดพื้นที่คืนมาได้เช่นเดียวกัน ตลอดจนพื้นที่ภาคที่ 2 คือปราสาทคณานะครับที่เราสามารถเข้าไปควบคุม